ครับวันนี้ได้สั่งเชือกยิงปลาไปนะครับของมาถึงนะครับผมเชือกตัวนี้สเปคนะครับขนาดอยู่ที่ สองจุดสี่ มิลลิเมตรนะครับ ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปนะครับถ้าเล็กกว่า สอง มิลลิเมตรเวลาเรายิงปลาเนี่ยเนื้อมันจะฉีกขาดได้ง่ายนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ยต้องเป็นขนาดสอง สองมิลลิเมตรจนถึง สองจุดห้า มิลลิเมตรครับกำลังพอดีนะครับ นี่ครับดูขนาด อันนี้ขนาด สองจุดสี่ มิลลิเมตรครับดูความพิเศษของมันนะครับคือจะไม่แข็งแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปนะครับถ้ามันแข็งเนี่ยมันจะทำให้มันเชือกเนี่ยเวลาพันกันมันจะพันง่ายแล้วแกะยากครับมาดูตัวนี้ครับตัวนี้ที่ผมเคยใช้ประจำตัวนี้ก็ดีครับผิวครับ ตัวนี้มันจะมีไส้ด้านในนะครับความพิเศษของมัน มีความพิเศษ แตกต่างกันนะครับ ตัวนี้ ขายเม็ดละสิบบาทนะครับไม่รวมส่งนะครับตัวนี้ขายเม็ดละสิบห้าบาทยังไม่รวมส่งนะครับใครสนใจทักมาครับผม ยินดีที่จะจัดส่งสินค้าครับ